ก็พบกับkitjaDIYอีกครั้งครับ วันนี้ผมจะ พามาประกอบ เก้าอี้สำนักงานนะฮะ อันนี้ผมซื้อมาจาก BG FURNITURE สั่งซื้อผ่าน Lazada นะครับสั่งไปวันที่ 13 มาส่งวันที่ 17 ประมาณ 4 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาส่งอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแกะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ส่งนี่ อันนี้คือเบาะนั่งนะครับ ใหญ่มากนะครับ เป็นเบาะผ้าตะข่ายแล้วก็ข้างในบุ นิ่มน่าดูน่าจะท่าทางน่าจะนั่งสบายนะครับ ด้านหลัง มีรูสกรูให้เรายึด 4 จุด อันนี้เป็น พนักพิงนะครับ เป็นตะข่ายเหมือนกัน เป็นตะข่ายแล้วก็เป็นพลาสติกแข็งด้านหลังนะครับ แล้วก็มี นี่ แท่นรอง ขา 5 แฉก นะครับ และอีก มีล้อมาให้ 5 ล้อนะครับ แล้วก็มีโช้คปรับขึ้นลง โอเค อันนี้มีตัวคันโยก ปรับขึ้นปรับลงโช้คนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ที่วางแขนนะครับ มี2อันนะครับ ทำไมเขาให้มา2อัน อ๋อ เรามี2แขน ใช่ เราให้มา2อัน แล้วก็ มี คู่มือมาให้1แผ่น พร้อมบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้าง นี่นะครับ installation step เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูนะครับ ครับขั้นตอนแรก เราจะประกอบล้อเนี่ยใส่ไปที่ฐานนะครับ ใส่ไปที่ฐานทั้ง 5 จุดตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องใช้แรงในการกดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองประกอบกันดูนะครับ โอเค นี่นะครับ มันต้องใช้แรงดันนิดนึงนะครับ ในการกดเข้าไปให้มันลง นี่นะครับ ลง ผมมาฝั่งนี้ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับกดเข้าไป อันนี้มีครับ ครับนี่นะครับ นี่กดใส่เข้าไป มันจะมีสปริงเอเลยนะแหวนรองล็อกอยู่ตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมา แล้วก็ ดันเข้าไปโอเค นี่เราก็ประกอบล้อเสร็จแล้วนะครับ5 ล้อ นี่แล้วก็ ใส่ล้อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบตัว โช้ค เราประกอบโช้คอีกทีนึงนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ แท่งโช้คนะครับเข้าไปตรงกลาง นิดนึงแล้วก็กดลงมานิดนึง โอเค โอเคนะครับ เสร็จแล้วนี่คือแท่งโช้คที่มันจะ วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ step ต่อไปนะครับเราจะประกอบตัวพนักพิงด้านหลังเนี่ย เข้ากับที่พักแขนตัวนี้ ด้านที่เป็นพนักพิงนะฮะมันจะมีรูสกรูอยู่2รู เราจะต้องหันด้านที่เป็นที่วางแขนตัวนี้ เอามาวางทาบด้านหลังของพนักพิงนะครับแล้วก็ให้ รูสกรูเนี่ยมันตรงกัน นะครับ แล้วก็เอาสกรูยึดใส่เข้าไป เห็นไหมนี่เห็นไหม นี่นะสกรูจะต้องเป็นสกรูตัวสั้นนะ แล้วก็ใส่เข้าไปในรูเนี่ย เขาจะมีประแจ L มาให้1ชิ้นนะครับใช้ประแจ L เนี่ย ในการขันสกรูเข้าไป ให้รูมันตรงกันนะแล้วขันสกรูเข้าไป ขันให้หลวมๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันให้แน่น เพราะว่าเราจะต้องไปประกอบด้านนี้กับตัว เบาะนั่งอีกทีหนึ่งนะครับ ขันแค่หลวมๆพอขันแค่พออยู่ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะประกอบเบาะนั่ง กับตัว ที่วางแขนนะครับ สังเกตดูว่า เบาะนั่งเนี่ย มันจะมีด้าน เล็กกับด้านใหญ่ด้านใหญ่อยู่ด้านหน้าด้านเล็กอยู่ด้านหลังนะครับก็คือต้องเอาด้านเล็กเนี่ยใส่ เข้าไปในช่องนี้นะครับ นี่ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้ง ถ้าเกิดว่าเราขันสกรูด้านหลัง แน่นเนี่ยมันจะทำให้เบาะเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับ ขันสกรูนิดหนึ่ง โอเค เราก็พลิกขึ้นมาดูว่าตำแหน่งรูเนี่ยมันตรง กับขานี้ไหมเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะมีรูสำหรับใส่สกรูอยู่ ข้างละ2ตำแหน่ง เราก็จะเอารูตรงนี้ มายึดกับสกรูตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมครับ นะครับ สกรูที่ใช้ยึด4ตำแหน่งนี้ต้องเป็นสกรูตัวยาวนะครับ สกรูยาวที่เขาให้มา4ชิ้นเนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ เพื่อจะยึดกับตัว เบาะนั่ง นะครับ จากนั้นพอเราได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยเราก็ใช้ประแจ L เนี่ยนะครับ ขันสกรูให้แน่นทุกตำแหน่งนะครับ ด้านล่าง นี่นะครับ ด้านล่าง4จุด โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบ แท่น ตรงนี้นะครับ แท่นตัวนี้จะเป็นตัวปรับเก้าอี้ โยกขึ้นขึ้นลงนะครับ วิธีการประกอบก็คือนี่นะฮะเราจะเห็นว่ามีรูสกรูอยู่4ตำแหน่ง เอาด้านที่เป็น หัวแหลมๆนี่นะครับ ข้างล่างจะเป็นโค้งเข้ามนเข้ามานะไว้ด้านล่างแล้วก็หัวแหลมมาขึ้นข้างบน แล้วก็ให้รูเนี่ย สกรูตรงกันนะครับ จากนั้นก็ใช้สกรูยึด4ตำแหน่ง1 2 3 4นะครับ โอเค นี่นะฮะ ยึดสกรูอันนี้เป็นด้านหลังอันนี้เป็นด้านหน้า นี่โค้งอยู่ด้านหน้า โค้งขึ้นบนอยู่ด้านบน อยู่ด้านหลัง จากนั้นเราก็จะขันสกรูให้แน่นนะครับ4ตำแหน่ง จากนั้น เราก็ ยก เจ้าชุดเบาะนั่งเนี่ย ให้รูเนี่ยเอามาสวมกับตัวโช้คตรงนี้นะครับ โอเค ก็โอเคนะครับ เป็นว่าเราก็ประกอบเก้าอี้ สำนักงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ